สวัสดีครับท่า Bicep Curl เป็นท่าเสริมสร้างกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหน้านะครับ เริ่มแรกให้ยืนเท้าเท่าช่วงสะโพก จากนั้น ให้เหยียบ TheraBand นะครับ กำ TheraBand ไว้ หายใจเข้าเชิดอกขึ้น หายใจออกค่อยๆยกแขนขึ้นมา บีบค้างไว้นับเป็น1ครั้ง ปล่อยลงช้าๆ ทำทั้งหมด 10-12 ครั้งนะครับจำนวน 3 เซต เรามาดูด้านข้างกันนะครับ ขึ้นมาค้างไว้เล็กน้อยค่อยๆลง เวลาที่ขึ้นมาแล้วครับผมให้ค้างไว้เล็กน้อยแต่เวลาที่ลงอย่าลงเร็วเกินไปให้ค่อยๆลงนะครับผมเพื่อให้กล้ามเนื้อเกิดการเกร็ง ในขณะที่ทำนะครับศอกต้องติดลำตัวเสมอศอกไม่ล้ำหน้าไปข้างหน้ามากเกินไป หรือไปข้างหลังมากเกินไปศอกต้องติดลำตัว ท่านี้จะได้ในส่วนของกล้ามเนื้อหน้าแขนนะครับ